สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในแคคตัสสวนอุ่นดิน สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนจะพาเพื่อนๆมาดูข้อแตกต่างของเจ้าต้นแคคตัสโลบิเวียกับอิชินอปค่ะ ว่าเขามีจุดสังเกตหรือว่าข้อแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าต้นไหนเป็นอิชินอปต้นไหนเป็นโลบิเวีย เริ่มที่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะคืออิชินอปนะคะ ต้นนี้กับต้นนี้นะคะ คืออิชินอปค่ะ ส่วนอีกสามต้นที่เหลือนะคะ คือโลบิเวีย เรามาดูวิธีการแยกนะคะว่าเขาต่างกันตรงไหนนะคะ อันดับแรกนะคะในการที่จะแยกว่าตัวไหนคืออิชินอปตัวไหนคือโลบิเวียนะคะ ให้ดูที่ร่องค่ะ ร่องนะคะ ร่องก็คือถ้าเป็น เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นโลบิเวีย อ่า ถ้าเป็นอิชินอปนะคะ ให้ดูเลยค่ะ ตรงสันร่องตรงนี้นะคะ จะลึก ถ้าเป็น ถ้าเป็นอิชินอปนะคะ สันร่องตรงนี้นะคะ จะลึกนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความต่างไหม สันร่องตรงนี้จะตื้นกว่านะคะ อันนี้คือจุดสังเกตแรก แล้วก็จุดสังเกตที่สองนะคะ ก็คือ ตุ่มหนามค่ะ ตุ่มหนามของอิชินอปนะคะ จะแข็งกว่าตุ่มหนามของ จะแข็งกว่าหนามของโลบิเวียค่ะ หนามของโลบิเวียจะไม่ค่อยทิ่มออกมานะคะ จะไม่ค่อยเจ็บ แต่ว่าหนามของอิชินอปจะมีความแข็งแล้วก็แหลมค่ะ พอเราจับเนี่ยเราก็จะเจ็บเลย นี่นะคะคือจุดสังเกตของเจ้าอิชินอปและโลบิเวียนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่สับสนว่า เฮ้ย ตัวไหนเป็นอิชินอปตัวไหนเป็นโลบิเวียนะคะฝนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะแยกสองสายพันธุ์นี้นะคะ และฝนก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าผู้ที่เป็นมือใหม่ในการเลี้ยงแคคตัสนะคะ จะได้แยกออกว่าต้นไหนคืออิชินอปต้นไหนคือโลบิเวียนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแคคตัสสวนอุ่นดิน สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ